พี่น้อง มื้อนี้มานึ่งปูครับ นี่ปูสดๆ จากทะเลเลยพี่น้อง นี่แหละปูม้าทะเลพี่น้อง ปูม้าทะเลตัวเมียนะครับ ไซส์สวยครับ ครั้งแรกเราก็ต้องทำความสะอาดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เราจะต้มนะครับ หรือจะนึ่งนะครับ แม่ค้าเขาขายอยู่ที่ทะเลเนาะ เขาแช่ในกะละมังนะครับ ไม่รู้ว่ามือใครต่อมือใครนะพี่น้องเนาะ ล้างผ่านน้ำจักหน่อยพี่น้อง เพื่อความสะอาดของเฮาเองนั่นล่ะพี่น้อง ครับ ล้างผ่านนะครับ ล้างผ่าน ไม่ต้องแช่ไว้นานนะพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นไหม ปูสดๆ จากทะเลเลยพี่น้อง ตัวเมียนะครับ ไซส์สวยครับวันนี้ ไซส์สวย ปูใหญ่ครับ โล 300 ครับพี่น้อง ซื้อแม่ค้าเข้ามา นี่เราซื้อมา เดี๋ยวเราจะมาต้มนะครับ ต้มนึ่ง แล้วก็แกะนะครับ แกะเอาเนื้อมันขายอีกทีนะครับพี่น้อง เนื้อปูก็มีหลายอย่างพี่น้องเนาะ กุนเชียง เนื้อก้อน เนื้อรวมพี่น้อง เนื้อรวม แล้วแต่ร้านอาหารครับ แล้วแต่ร้านอาหารที่เราส่งครับ เขาจะอยากได้แบบมีกระดูกหรือไม่มีครับพี่น้อง ก็เฮ็ดให้เขาไปพี่น้อง ครับ อันนี้ปูม้าทะเลตัวเมีย ไข่นอกกระดองสีเหลืองพี่น้อง จากทะเลพี่น้องเอ้ย ครับ สดๆ จากทะเลพี่น้อง ไซส์สวยพี่น้อง ไซส์สวย โอเคพี่น้อง มื้อนี้ก็เอามาเบิ่งครับ วิธีต้มปูครับพี่น้อง ต้มปูทะเล เป็นเตาถ่านพี่น้อง ก่อเตาถ่านไว้ครับ นึ่งปู ต้มปูของเฮานะพี่น้อง ไข่นอกกระดองสีดำครับ นี่ครับ แจ็คพอตครับ มีไข่ด้านในอีกชั้นหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ตัวเมียหลายพี่น้อง ตัวผู้บ่ค่อยมีครับ แจ๋วครับตัวนี้ ใกล้ปีใหม่แล้วพี่น้อง ไม่กี่วันนี่ นี่เดือนธันวานะพี่น้องเนาะ พี่น้อง คราวนี้มาเบิ่งวิธีใส่น้ำนะครับพี่น้อง น้ำก็เทเลยครับ หนึ่งขันเลย ใส่ขันครึ่งเลยพี่น้อง ขันครึ่ง อันนี้ก็ยกให้มันได้ 45 องศาพี่น้อง เห็นไหม 45 องศาพี่น้อง ตะแคงหม้อครับ ตะแคงหม้อให้มันได้ 45 องศาเนี่ย อย่างนี้เลย บ่ต้องเกินนั้นนะพี่น้อง เห็นไหม เห็นขอบน้ำมันนี่ นี่ครับ ขอบน้ำที่เราใส่ไป ประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็วางครับ ตั้งไฟเลยพี่น้อง พี่นะ พี่น้อง แล้วก็ตั้งไฟนะครับ หาอะไรทับข้างบนครับ เวลาน้ำมันเดือดพี่น้อง มันจะดันฝาหม้อเปิด ถ้ามีหม้อแบบมีหูอะพี่น้อง หูจับข้างๆ เราก็สามารถเอาไม้เสียบกันไม่ให้หม้อมันเปิดนะครับ แล้วน้ำมันเดือดนะพี่น้อง อันนี้ไม่มีหูนะ เราก็ใช้ครกนี่แหละครับ น้ำหนักมันดีอยู่ครับ ปิดฝาไปเลยนะครับ ไฟก็ถ่านก็ประมาณนี้พี่น้อง บ่ต้องเร่งนะพี่น้องนะ เพราะว่าปูมันยังสดอยู่ครับ ถ้าปูมันตายหรือปูมันน็อกแล้วนะครับ ถึงจะเปิดพัดลมเร่งความร้อนนะ ให้มันเร็วนะครับพี่น้อง นี่เราก็ต้มไปเรื่อยๆ พี่น้อง นึ่งไปเรื่อยๆ จนเนี่ยครับ จนน้ำฝา น้ำมันเดือดนะครับ ก็จะมีไอน้ำออกมา ถ้าน้ำประมาณนี้ก็ ฟองอากาศมันก็จะดันหม้อ น้ำมันจะล้นนะครับ ล้นออกจากหม้อเนี่ย ประมาณ 3-4 เทื่อก็ใช้ได้แล้วพี่น้อง โอเคพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามเลยครับผม พบกันใหม่คลิปต่อไป ส่วนคลิปนี้ก็บายครับพี่น้อง โอ้ ไฟแดงๆ พี่น้องเด้อ